ก็ดีใจครับดีใจก็คือยิงให้ เมื่อวานเป็นวันเกิดพ่อด้วยครับพ่อก็ภูมิใจครับเมื่อกี้โทรไปหาพ่อแล้ว ก็ตกใจเหมือนกันครับคือจังหวะนั้นมันกองหลังเขา กักกันเล่นแล้วทีนี้บอลก็หลุดมาถึงผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็คือมันสัญชาตญาณก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ก็โอเคครับพอดีเหมือนกับว่าทาง ก็ทุกคนก็มองว่าซาอุทั้งสามทีมก็ผมว่าแข็งกว่าระดับเราแล้วแต่เราสู้ก็ที่ออกมาก็คือเราสู้ได้แบบสนุกมากแล้วก็มีโอกาสหลายครั้งคือเราสามารถมีโอกาสชนะด้วยครับคือเรามาขนาดนี้แล้วคือบอลก็อย่างว่าครับคือเขาว่าซาอุอะไรเงี้ยแข็งกันหมดเราพอมาลงปุ๊บก็ ไม่เท่าไหร่คือเราก็ไม่กลัวครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ใน สนามแล้วก็ทางบ้านนะครับขอบคุณมากๆผมจะ พยายามทำงานให้หนักแล้วก็ นำเก็บ3แต้มแล้วก็ เข้ารอบให้ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เช่ามาจากวัดครับ
อันนี้พุทธคุณยังไงครับ
พุทธคุณนี้ ครบเลยครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยม
ใครเป็นคนเอาไปไว้ที่หลังประตูครับ
ผมให้ต้นเขาเป็นคนเอาไปไว้เองครับ กล่าวอาราธนาตามผมเสร็จปุ๊บก็ให้บอกเขาบอกว่าให้เอาไปแขวนไว้ที่สูงนะอย่าวางกับพื้น เพราะถ้าเราศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งนี้จะช่วยเราได้
อาราธนายังไงครับ
ก็กล่าวคำ บอกว่าขึ้นด้วยนะโมสามจบแล้วตามที่ผมบอกเขาครับ
มีมูลค่าไหมครับเช่ามันเท่าไหร่ครับ
ผมเช่ามาองค์ละ 2,000 ครับ
โอ้สบายตอนนี้ดังแล้วนะ
ครับ
<laughs> วัดไหนครับ
วัดเกาะตาพุธอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
โอเคครับ
จริงๆแล้วนะก็ เขาเรียกว่าเบียดหัวใจ นะครับก็ กดดันพอสมควรนะครับ เราก็อย่างที่บอกนะครับเราเป็นเขาเรียกว่าม้ารองบอลนะครับก็ทุกคนได้พิสูจน์แล้วว่าวันนี้เนี่ยสู้ ทุกหยดนะครับก็คือ เราเดินเกมเราไม่ได้ไม่กลัวซาอุนะครับนะวันนี้1แต้มอาจจะ ผิดหวังกับเป้าหมายบ้างแต่ผมคิดว่าแฟนบอลก็น่าจะเห็นว่าเราสู้จริงๆนะครับ1แต้มก็ มอบให้กับแฟนๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีก2เกมข้างหน้าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ จริงๆข้อบกพร่องมันก็มีเป็นเกมแรกทุกคนก็กดดันนะเพราะว่ามันไม่ชินนะหลายๆอย่างนะครับสภาพอากาศเย็นแต่เรามาปรับ10วันแล้วนะครับหรือ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับก็ยังไม่ลงตัวมากนักในเรื่องของเกมรุกนะครับแต่เห็นได้ว่าครึ่งแรกเรามีโอกาสเหมือนกันแต่เรายังจบไม่ลงแต่เราต้องไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปแต่ภาพรวมแล้วเกมรุกเราก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างที่บอก3ทีมไม่ง่ายสักทีมหรอกนะครับแต่เราคิดว่าญี่ปุ่น เจอกับเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ได้ขาดนะครับเราก็เชื่อว่าเราน่าจะ ต่อกรเขาได้นะครับ ครับขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ที่นี่นะฮะโอ้โหแบบน่ารักมากนะครับเยอะมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปอยู่แบบสัมผัสใกล้ๆนะมีเวลาน้อยนะครับแต่ก็ขอบคุณแล้วก็แฟนที่อยู่ทางบ้านด้วยเพราะว่าที่บ้านเรา5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็คงจะไม่ได้นอนกันแต่ก็ถือว่า1แต้มน่าจะเป็น สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
จบเกมแรกระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียไปแล้วนะครับ ผมก็ยังมีบรรยากาศแล้วก็สีสันครับเอามาฝากกันด้วยไปเริ่มกันตั้งแต่นักเตะขึ้นรถนะครับ จนถึงหลังจบเกมแฟนบอลคิดเห็นยังไงกับเกมนัดนี้บ้างครับ
ชนะ
<laughs> ครับ
สนุกมากค่ะ เสมอเสมอแต่ไทยเก่งมากๆเลยเราจะเล็กกว่านะ
ใช่เรา
แต่สุดยอดใครไม่มาบอกเลยว่าเสียดายมากๆ
ตอน1-0เป็นไงตอน1-0
โอ้ใจแป้วเลย
ใจ
ใจ
รู้สึกเฉยเฉยๆรู้สึกเฉยเฉยๆรู้สึกไงเราก็ตามทัน
แล้วตอนตีเสมอ1-1นะครับ
โอ้ยนั่งไม่ได้
เต้นแบบว่าไม่หยุด
กีแทบไม่นั่งไม่นั่งมากมาก
สนุกไหมสนุกไหมสนุกขนาดไหน ดูบอลไหวไหมครับดูบอลไทยไหวไหม
ดู
ครั้งนี้เพิ่งเคยดูครั้งสดอะค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างครั้งหน้าน่าจะมาไหมวันที่16
มาแน่นอนค่ะญี่ปุ่น
ฝากถึงแฟนบอลไทยที่อยู่ที่เมืองไทยหน่อย
ก็
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจจากฝั่งนู้นมาแล้วกันเนาะไม่ต้องอิจฉาฝั่งนี้เนาะ
เหมือนกันทางไทยก็เหมือนกันค่ะ
เราเป็นตัวแทนที่นี่
กำลังใจเยอะๆนะคะ ให้นักบอลไทยสู้ๆต่อไปนะคะ
ก็สนุกครับผม ไทยเล่นน่าจะตามแท็กติกแนวนี้นะ คือวิ่ง 90 นาทีเล่น pressing สูง ตามที่พวกเราคิดไว้เลยว่าพี่โก้เราจะมาแบบนี้ครับผม
สนุกไหมครับวันนี้สนุก
สุดยอดแล้วพี่
จริงๆยอมรับว่าเขาเป็นต่อนะครับ แล้วบอลเราก็ ชนะซาอุนี้แทบเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ สู้ด้วยสปิริตครับ ผมว่านักบอลก็วิ่งเพราะเสียงเชียร์ คนเชียร์ก็เชียร์เพราะนักบอลครับ
นักบอลไม่หยุดวิ่งวันนี้เราไม่เคยหยุดเชียร์เลยครับ
ครับผม
ตอน1-0เป็นไง
1-0 ก็ยังเชียร์อยู่ครับ ลองจับดูได้ครับ
เชื่อว่ากลับมาได้ครับ เพราะว่า คือบอลไทยสมัยนี้ครับไม่เหมือนสมัยก่อนคือยังไง ฟิตเนสอะไรทุกอย่างเนี่ยร่างกายทำให้กลับมาได้แน่นอนใน 90 นาทีครับ
ตอน1-1เป็นไง
เสียงแหบเลยครับ
โอ้พี่ มันเหมือน ทุกอย่างอ่ะ คือบอลมัน เรามาเพื่อฟุตบอลอ่ะวันนี้แล้วนักกีฬาก็เล่นสู้จน ตีเสมอได้ผมว่าชนะใจผมเลยเนี่ยครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลที่อยู่เมืองไทยหน่อยที่เขาบอกว่าอยากมาดูสุดๆแต่ไม่ได้ดู
ก็ We are Thailand ครับแล้ว We cheer Thailand ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ดีใจเหมือนกับเราตอนนี้ หายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยวันนี้ขอบคุณ
เชียร์ต่ออีก2นัดแน่นอนครับ ยังไงเราจะเป็นตัวแทนประเทศไทยช่วยเชียร์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม